ครับสบายดีพี่น้อง สำบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อสุมงสุบอน
มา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 
พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวภูไทมื้อนี้เฮามาบ้านน่ะ พาน้องนำโชคมาเป่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ยา ยาซอยเพิ่นเนาะพี่น้อง ยาเส้นนั่นแหละ คือยาสูบ ซอยเอาเนี่ย พอเราซอยแต่บ่เห็นซ้ำเห็นแต่ตอนตากเนาะพี่น้อง พาน้องนำโชคมาเยี่ยม ปู่ย่ามื้อนี้มาเป่าเลย มาแต่เมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังบัด
นี่อันขาวตาดำๆนี่นั่น
ตาตาไผ
ขาวตาของมัน เพราะว่ายังดำๆดำๆมันบ่ทันได้ขาวมันกำลังสิขาวน้องนั่นนะ
มานั่งหยังอยู่พี่บัด
เอามานั่งอยู่ นั่งเล่นเอามาเนาะ นั่งอยู่ไสนั่งอยู่พี่
อยู่บ้านไสนี่
อยู่บ้านย่า พาน้ำส้มมาเล่นน้ำย่าเนาะค่ะ
จักจักเพิ่นไปไสเห็นแต่ เห็นแต่ลา
แม่นบ่ล่ะรู้จักอยู่บ่
ลาแหล้วเนาะไปว่าอิหยังซั้นล่ะ
แต่ก่อนยังบ่จักข้อยก็ยังว่าอีอยู่
ลานี่นะ
อันนั้นเด้ซะ
เป็น
กลางลา โอ้โอ้
กงเขาเอิ้น กงใส่ผ้ายเวลานั้นเขาสิปั่นพี่น้อง ปั่นสิประมาณนี้มันสินี่ เดี๋ยวเพิ่นจักเพิ่นไปไส อันนี้ไม้ส้มไม้อั่น ไม้ไส้ตันเด้อพี่น้อง
หลอด
เออก็ไม้ไส้ตันเฮ็ดหลอดเนาะ
เนาะ
เอาไม้ไส้ตันเฮ็ดน่ะ
คิดว่าเอาหลอดอันนั้นมาเฮ็ด
อือ บ่มีเอาไม้ไส้ตัน
อืม ยังโบราณอยู่เนาะ
โบราณเดะ
บ้านใหม่เจ้าเพิ่นเอาอิหยังเฮ็ดจ้ะเฮ็ดบ่เป็นน่ะ เอาหลอด
เอาหลอดเฮ็ดหยังได้
เฮ็ดจักไปสิจักบ่เคยเห็น
บ่
เห็นเคยบ่เคยเห็น
อืม
จำหนึ่งบ่เห็นดอก แต่แนวมื้อนี้ก็ยังเฮาก็สิมาเห็นอีก
ปั่นมึงดู
อืม ฟันยังหยังก็บ่มีนี่แหละ
โม่เอาไปเลยเนาะบัดนี้
เฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้อง
เดี๋ยวท่าเบิ่ง ตอนย่าเพิ่นปั่นให้เบิ่งเนาะพี่น้อง หรือว่าแม่บ่าวภูไทสิปั่นให้เบิ่ง สาวการ์ตูนปั่นบ่เป็นดอก
เป็นคือเก่า
บ่รู้จักว่าลา จักอิหยังเพิ่นว่า
แต่อันนั้นก็ยังว่าแนวใส่ลา
อิหยังแนวใส่ลาน่ะกงเนาะ กงใส่พาย
โกงบ่อัน
กงเอิ้น
อืม
ตอนนี้ก็
ไปเบิ่งเนาะ
มะม่วงมาได้เจ้า มะม่วงสีบ่ แม่เพิ่นกำลังปั่น
นั่ง
ปั่นผายนะพี่น้อง ปั่นผายใส่หลอด
การยอด ไปหา
แพรขาวพี่น้อง
นั่นเนี่ย อืม เออโยถึงโทษถึงโทษเนาะ ทางนี้ไม่เคย โอ้ย เขาก็อีก
หนาวอีเลยเนาะ
นะ
โอ้เฮ็ดซีก็หนาวอยู่
แต่ว่าอันที่เคยแล้วอัน
มื้ออื่นเด้อสิ
คนอื่น
ฮะ
ว้าวก็ว่าคนนี้ ของผู้มีอะไรนะ
จิ ปั่นได้เสื้อดำบ่นะ
อืม
ฮะ
เขาไอ้เพื่อแบบมันก็ให้ เละ
เอาปั่นหลอด ปั่นไปให้เขาจับตำตำให้เสื้อดำนะพี่น้องเสื้อดำข้ามนะ คือแม่เราใส่นะพี่น้องงาม ตัวหนึ่งถือแพงนะพี่น้อง ประมาณ ตัวละเจ็ดแปดร้อยบาทเพื่อนขายกัน เพราะมันยาก มันหลายขั้นตอนโพด ปั่นแล้วเขาก็จะไป ตำตำแล้วเขาจะมาตัดตัดแล้วมาย่อ อืมพี่น้อง หลอดเขาก็เอาไม้
ใช่
เอาหลอดอัน
ไม่ใช่กัน
เกลือใส่ตัน มันคือหยังเกลือใส่ตันมันวะ
อืม ปันนอกกันงานอย่างนี้มันยัง อันนี้เอ็นอันนี้คนอยู่ ลาไป
อืม
มันก็อยู่แล้วทำเอ็นเอ็นเอ็น
ต้องต้องเอ็ดแบบนี้บ่
อืม โอ้ย
อิหยังอิหยังสาธุ
จ้า
ปั่นจนหมดไปแล้วเนาะ
อืมอ่ะ
หึ
เป็นคนบ้าว่าต้องตัด
อืม เฮ็ดอยู่คุปีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่คุปีเฮาเฮ็ด ย้อมไว้
โอ้ยเนาะ
แต่บางคนเขาก็บ่เฮ็ดขี้คร้านก็เว้าแล้วขี้คร้านแต่แต่บ่ดุเนาะพี่น้อง
ที่การคือเอาตัว
ผู้บ่ดุเขาเจ้าก็ซื้อเอา
ตัวห้าน้อย
แต่เราบ่ซื้อแต่เราบ่มีเงินซื้อตัวละห้าหกร้อยตัวหนึ่งนะพี่น้องเสื้อดำนะคาม
เอาตัวอีก
อันนั้นเพิ่นกำลังตำนะพี่น้อง ตำที่ละ ที่แม่เราปั้นให้แล้วก็ได้ไปตำบัด เฮ็ดแพรแพรขาวเป็น ตัดเสื้อดำ
โอ้ย
ยังมันยากเนาะ
มันห้าที่ตัวนี้นะ
มันนี่ลง
ลงแล้วเนี่ย
ไหวฟ้าพาเขาไปให้ไปดอกขับมือไปให้
เจ้าเอ้ยเจ้า
ป้าป้าอ้วนหน่อยข้าว อยากขนมเปียก ขนมเปียกกับขนม ไม่เจ็บเปล่า
อืม
มึงนะทำเดียว
ให้หนอนอย่างนั้นเนาะ
หึ
หนอนเหรอ
ไปเลย พายุนอน
แล้วพอ แล้วพอแล้วเวลาอันเผือประตูไหนไม่พอกวาดไม่พอเสีย ไปเอาเสื้อแล้วหอนเสีย เต็มหมดเชิง หัวเต็มได้เต็มไปเชิง
มาเหรอ แป้งทำหรือว่า
ที่ผ่านถูก
อีแป้งว่าว่าโอ้ยจะแป้งไปยังลูก มาหลบรถโถเลยที่ขาดมาที่พ่อว่าบ่มีผู้เรื่องที่ขาดบ่มีผู้เรื่องกูมีอยู่ว่าเอ๊ะมันยังไง โถก็ค่อยเด้เห็นมาได้ผัวไทยเบอร์ผู้เรื่องน่ะ กูขี้ขานโถโถไปแล้วคุยกับอีเชี่ยกูคุยมีผู้เรื่องมีผู้เรื่องกับเขาที่สิคุยมันเป็นพวกค่ะได้คุยแล้วค่อยเสืออยู่ว่าคุยมีผู้เรื่อง ก็ปิดเทอม เด้อว่ามันสิได้หูที่กับกูจะพื้นมานี่ล่ะ
ว่าคนอันเราหันมาดีเจได้บ่พออยู่หมดนี่
และที่พานะโอ้ยกระโทษให้แน่เห็นว่าบ่ได้เติมเงินเติมคำให้กันนำเทื่อกระโทษให้ได้ เดี๋ยวอีแป้นน่ะ จะบอกไปละเด้อแตกก็อย่าหลุดไปสักทีแงบกับกูจูนนี่ว่ะ
เอาเลย หมาย
ติดต่อมันติดต่อในเราเราบ้านมาเลย รอ แต่ก็เคยที่มันดังเยอะ
มีเคยมีเคยได้ไอ้แก่
คืออยู่ไอ้แค่นะ
โอ้ไอ้เจี๊ยบกับกู
มีได้อึกเถอะคือยาก